ไม่เจ๊ไม่ต้องนั่นนะบ้านในกรุงเทพอะแล้วเจ๊ก็อยู่โรงแรมเอา
เออบ้าน เออว่า
หรือไม่ก็ไปนอนบ้านพี่นา
มาเป็นบ้านพักตากอากาศไปเลยเนาะ
ฮะ อะไรนะ
อ่ะไม่ได้ยิน
ไม่ก็ให้บ้านเจ๊ปลูกพืชผัก
เออ
แล้วให้มันไปนอนบ้านพี่นา
เอาให้ดีพูดไม่ถูกจ้ะ
วิลาวันไปไหนอ่ะ
บ้านพี่เต็ม บ้านพี่เต็มดิ้งหน่องบ้านพี่เต็ม
เจ๊กินโชว์เหรอ กินอะไร
กินทั้งวันกินคุกกี้
กิน
โอ้ย
กินคุกกี้กับ
ทั้งวันเลยพี่ต่อย
คน
ชา
ไม่สงสารฉันทางนี้เลย ทางนี้กินอะไรไม่ได้เลย ข้าวไข่ต้ม
โธ่น่าสงสาร
ทำไมอ่ะ
ทำกับข้าวไม่เป็นไง
โธ่แล้วผู้ชายอ่ะ
เจ๊
ผู้ชายทำข้าวเป็นปะ
ผู้ชายไม่อยู่ผู้ชายไปทำงาน
อ้วน พูดที่ด
โลลี่ค่ะ
ี
เหงา
<laughs> พูดที่ดี
อืมนั่นไงไหนในเสื้อเขียว
อยู่เป็นแม่บ้านอยู่ต้องทำกับข้าวเป็นนะ
อ่ะพี่แดงสวัสดีเจ้า
ทำไม่เป็นอ่ะ ขนาดต้มมาม่ายังไม่อร่อียเลย
พี่แดงสวัสด
เดี๋ยว
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
คนที่ชื่อมีมี่มีมี่
สวัสดีเจ้า
CHN เนี่ยเจ๊จะไปอยู่เกาหลีเหรอ ยัง
<laughs> บอกเลยไหมเจ้
เออ บอกเพราะว่า
เราจะประจานออกสื่อด้วยนะใครพิมพ์อะไรมาเนี่ยเดี๋ยว
วอนให้ วอนยัง เออ เดี๋ยวเจอประจานออกสื่ออย่ามาโกรธกันนะ
<laughs>
ยัง
จริงๆจะบอกได้ไงตัวเองชอบดูซีรีส์เกาหลีเลย
ก่อนเดี๋ยวก่อน เราไม่วิ่งไม่เวียนหรอก เราต้องใช้วิธีแบบ ธรรมชาติลงโทษ